สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ ได้เวลาก็มาแล้วค่ะทุกคน ได้เวลาก็มาแล้วอัปเดตให้ดูค่ะมืดตึ๊บมาเลย สระแก้ว ตกละ ดำๆสระแก้ว
นี่ไปเอาไอ้วุ้นไปกินยัง เอายัง
เสียงฟ้าร้อง
ฮะ เอานมวุ้นไปกินยัง
เห็นไหม มืดตึ๊บเลย
นี่
มืดตึ๊บเลย
เอาไปแล้ว วุ้น
ดำเป็นอะไรมึงเดินเข้าเดินออกมึงเป็นอะไร
นะ
ไอ้ดำ โอ้ย เหนื่อยแทนไอ้ดำป่ะ
เอาจ้อง เอา
แต่ โอ้ยจีก็จีมบานจะนุ่งโยโมปีวดลัง
จ้องจ้องสิ
ยายลียายจีมบานอยู่ใหญ่ยังก็มันนึกจะหอย
เออ
มันกินไม่ได้มันเหมือนคนนั่นแหละ
วิสรู วิสรู
โอ้ ไหนก็มันนึกจะหอย
โอ้งับงับตัวเองงับก็โน่ตัว
เนาะเมื่อตัก
ไอ้เธอน่าเต
ดอเต้าก็เวียยังก็เด็กบานใหญ่ยังก็ชุนมุนจะหอย แกแต่เดอตัวโชร
เด็กกระจูล
ฮะ
ปุยโชโชสีบายกระจูลตัว
จ้า
แต่เธอ
จะไหนก็แสดงงี้
แต่เธอ
แม่ราเธอโอ้ย นู่โชโน โอ้ย ดำมือดำ
ไอ้แต่จ้องเอารู้เนาะ
โอ้เลี้ยงให้โตเนาะมันไม่โตทำไงอ่ะ
เจียมเมยก็จะหลัง
จ้า
ตึกดิ้งตึงยังหา
เลี้ยงก็อยากให้มันโตน่ะแหละ
ไม่จรอนเตียว
ชอบจรอนลาดยังไงเนี่ย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หรือด้านหน้าเต็มอันนู้น จะได้เนี่ย กันเทน โอ้มืดตึ๊บเลยทุกคน โอ้สุดยอดเลยความมืด น่ากลัวจังมาเนี่ย
เช่นเราละ
เด้งได้ไงนายายมือ ฝนจะตกแล้วไปยืนทำอะไร เข้าร่มเลย โอ้ยเนาะ ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะช่วยยังไงลูกเอ้ย เห็นไหมมืดตึ๊บเลย ทางโน้นก็ขึ้น โล่งตรงนี้ แต่ตรงโน้นขึ้นมาอีกแล้วโล่งตรงนี้ นี่เนี่ยไปเนี่ย ลมมาแล้วนะคะมานี่ลูกมา มาแล้วมาลูกมา เลี้ยงให้โตทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมหนูเป็นอะไรตัวมันร้อนนะเนี่ย โอ้โหเห็บตัวเบลอเลยอ่ะ ตาย ไหนมีอีกไหม ให้ข้าวกินจนถ้าทำไมหนูเป็นอย่างนี้ล่ะ ฮะ ข้าวเขาก็ให้กินดีจน กินดีจนทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไม เหนื่อยเราไปนอนสิลูกไป พร้อมจนเราอ่ะ ไปเร็ว ไป หานอนเลยไป ฝนจะตกแล้วไปอยู่ร่มไปเดี๋ยวมันนั่น หมดละฝนจะมาแล้ว มาดำมา มาเร็วๆฝนตกแล้วเร็วๆเร็วๆ
โอ้ยเธอจะจำได้
มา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 
โอ้ยชีวิตบ้านเอง เนี่ย
มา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  ฝนมาเดี๋ยวก็มึงก็เข้าไม่ทันหรอกมาเร็ว มันมืดตึ๊บ ฝนมาเดี๋ยวก็ไม่ทันนะลูกมา
นี่จะไม่ชอบ
จะได้ใหญ่
เดี๋ยวเธอปลิ้งก็แมวไม่ชอบเอาปลิ้งมัดปลิ้งมัดชาติไป
เนาะแล้ววันที่หา
เอาแมวเงือบตัว
ที่ห้าเนาะโชติด9 ลูกนะยายไม่รู้มันจะเข้าประเทศเรากี่ลูกแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ
ตอน
ต้องก็ต้องสิบก็สิบ
มืดตึ๊บน่ากลัวจัง ดำมาไปยืนขวางถนนทำไมมาเร็ว โอ้ยนอ
แมว
เนาะ
อืม
ชุดก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละกว่าจะรอดมาได้
เออ มันอยู่ทำอยู่โอ้ยซีค่ะ
พาราโอยซีเฮ้ยเต้
เลี้ยงเลย
เดลี
ยกพระราโอ้ยซี
มิดตึบหมดติโรยเนาะ
ฮะ
โอ้ยเนาะ
เออ
แล้วมึงจะไปยืนอยู่ทำไมมึงมานอนอยู่ร่มไม่ได้เหรอ ฝนตกมามึงวิ่งทันไหมน่ะ เคยมาโมหนึ่งรั่วเฮยทะ
มูตีค่ะ
จ้า
ก็เราห้ามตัวเหรอเนาะ
จ้า มาเร็วมาเร็ว
รู้วิ่งเลย
มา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 
มาเกิดดิ
นี่แต่ใหญ่ถ้าเกิดปรูนไม่กัน
วิแม่ก็ปรุงเต
นี่ เกิดเลยโมแบบนาเจ๊ติ
เต
มายังไง เป็นยังไง หนูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
เราก็ใช่
ฮะ
อะไรน่ะเข้าใจ
หนูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันอ่ะ
ไม่ใครเข้าใจก็บอก
เออ มาแล้ว ลงมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว ฝนจะมายัง
มันอยู่เงียบ
มืดตึบมืดตื้อ
พลาเงียบแมวติด
ให้ยายลียัดให้มันกินดิ
ฮะ
ให้ยายลีให้มันกิน
เออ เจนหมู
เจมเฮยก็ไม่แต่มันสลายอยู่ยายสลายได้แต่เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยทีนี้เล่นทือนะเนาะ เวลานั้นมันสไลด์ นี่ก็ยกเป็นเจ้ากันบัดมานองเลย มาเริ่มติด
โน สี่ก็โอ้ นั่งร่วมมานองเหยนะมาเหย
เออเราเท่าเอ้ย
สี่ใบ
ที่บายกระเจิญทองไม่เคยหมด
เออ มาชุดหนูซี่จรอนลงอ้อยอ้อยอ้อยจรอนดาวก็อ๋อ
หมด
แต่มันจังเนกนงพามือโชดมันจังเด็กพองใหญ่ยังกระเด็กบานนะใหญ่
เออ
ยังกระเด็กบานก็ยังมันนึกยังเจ้าเหย
เป็นนะ เป็นจังไว้เกิดไอ้เจ้ โลกวัดไฟ
โอ้ราจังอ้อยเกิดอ้อย ตามมานี่มาบ้านเนี่ยมึงไปยืนทำอะไรกูกลัวฝนมาแล้วมึงหยุดไม่ทัน มา มาเร็ว
นะมันเป็นต้นตลาด